โรคใบจุดขอบใบไหม้ทุเรียน เพราะว่ามันมีทั้งอาการใบจุดแบบภาพทางด้านซ้าย และใบไหม้แบบทางด้านขวา ผมชอบเรียกชื่อว่าโรคใบจุดโพมอฟซีสตามชื่อเชื้อไปเลยนะครับ ระบุไปเลยว่านี่คือโรคใบจุดที่เกิดจากเชื้อราโพมอฟซีสแรกๆ จุดเริ่มต้นเนี่ยจุดที่ตรงกลางของสีเหลืองเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแดงหรือน้ำตาลอ่อน ในตำราเขาอาจจะเขียนว่ามีแผลจุดล้อมรอบด้วยพื้นที่รอบนอกของจุดแผลเนี่ยเป็นสีเหลือง จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆ เหมือนเราเอาปากกาอย่างที่ผมถือเนี่ยเหมือนเราจุดลงไปแค่นี้เมื่อแผลมันเริ่มขยายตัว ตรงกลางแผลมันจะเป็นสีขาวขาวอมเทา ขอบแผลมันจะมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลอมแดงก็ได้ อย่างภาพถัดมาเราจะเห็นว่าขอบแผลเนี่ยเป็นสีน้ำตาล อย่างภาพนี้ในส่วนที่เป็นสีขาวอะเราจะเห็นจุดสีดำอยู่ข้างใน แต่จุดที่เกิดขึ้นมันจะกระจายทั่วแผลส่วนสีขาว โดยไม่มีการเรียงตัวโรคนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งบางครั้งมันเกิดเป็นแผลจุดเล็กๆ แต่บางครั้งมันก็แสดงอาการที่ขอบใบหรือปลายใบเลย และเป็นแผลไหม้ใหญ่ๆเลยก็ได้ แต่ลักษณะอาการมันยังคงเหมือนเดิมครับ ขอบเนี่ยเป็นสีน้ำตาล แผลที่อยู่ข้างในเป็นสีขาว และมีจุดเม็ดเล็กๆ สีดำกระจายอยู่ทั่วแผลที่อยู่ข้างใน นี่แหละคือลักษณะเด่นของโรคใบจุดโพมอฟซีส